สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ 3 มิถุนายนพุทธศักราช 2568 นี้นะครับเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิด และก็เป็นดวงกว้างๆไม่ได้จับเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมาก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาเกิดขึ้นจริงนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ไพ่ใหญ่ถึง2ใบนะครับ The Chariot Temperance นะครับก็บ่งบอกถึงความพยายามนะครับของท่านไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์ต่างๆก็สามารถดูแลรักษาความสำเร็จสมดุลสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีสมหวังสมปรารถนานะครับแม้จะเป็นภาระหนักก็ให้กับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับที่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องทุ่มเทก็ตามที่ต้องรับผิดชอบงานเข้ามาเยอะมากมายนะครับบางท่านถือว่าล้นมืออาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางเกิดขึ้นในวันนี้นะครับหลายๆท่านที่อาจจะมีเข้ามาบางท่านก็เดินทางในละแวกใกล้เคียงนะครับอาจจะไม่ไกลมากแต่บางท่านก็มีโอกาสเดินทางไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับเกี่ยวกับการงานธุรกิจของท่านในวันนี้ที่จะเกิดขึ้นส่วนในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับเงินก็เข้ามามากมายอย่างสมดุลนะครับงานเยอะก็ย่อมจะมีรายได้รายรับเข้ามามากมายนะครับแต่ก็ไม่ได้มาง่ายๆนั่นนะครับต้องทุ่มเทต้องเสียหยาดเหงื่อพอสมควรทุ่มเทเสียพลังกายพลังใจมากมายนะครับก็คุ้มกับค่าเงินนะครับค่าผลตอบแทนที่เข้ามากับการพยายามการทุ่มเทแม้จะเหน็ดเหนื่อยก็ตาม ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ชาววันอาทิตย์นะครับคนที่โสด โดยส่วนมากก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับที่ยังมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบอยู่ไม่ว่ารับผิดชอบหน้าที่ในเรื่องการงานในเรื่องธุรกิจหรือในเรื่องของรับผิดชอบหน้าที่ภาระในการดำเนินชีวิตนะครับก็ยังต้องอยู่กับความเป็นโสดกับเอาเวลามาทุ่มเทกับสถานการณ์เหล่านี้นะครับส่วนบางท่านถ้ามีการเดินทางนะครับเดินทางไกลไกลก็มีโอกาสในการที่อยากจะมีความผูกพันในเรื่องความรักเข้ามา ก่อตัวให้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลด้วยความสมดุลนะครับในความรัก ที่ให้ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้นบางคู่จะมีเรียกว่าเป็นภาระหนักก็ตามนะครับในการที่จะดูแลให้ความรักความสัมพันธ์มีความมั่นคงก็ตามก็พร้อมที่จะทุ่มเทนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็พร้อมที่จะจัดการแก้ไขเคลียร์นะครับร่วมกันให้ปัญหานั้น คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ดูแลเดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงต่อไป ภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอาทิตย์การออกจากสภาวะอะไรก็ตามที่เป็นความยุ่งยาก ให้กับชาววันอาทิตย์นั้นเดินทางไปสู่พื้นที่ดินแดนหรือสถานการณ์ที่มีความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่ดีบางท่านมีโอกาส ย้อนกลับไปในสถานการณ์เก่าๆหรือในที่ทำงานเก่าหรือในที่เคยอยู่เก่าๆนะครับที่จะกลับไปรับความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งที่จะมีเข้ามานะครับ เลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ 107145ก็ขอชาววันอาทิตย์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้อาจจะได้รับข่าวดีๆเข้ามาให้ได้เริ่มต้นนะครับในวันนี้อย่างคนที่ว่างงานนะครับก็จะมีโอกาสนะครับในการที่จะมีงานทำมีอาชีพนะครับซึ่งบางทีนั้นแม้ท่านไม่ได้สมัครงานเอาไว้ก็ตามนะครับอาจจะด้วยความรักความเมตตาไมตรีของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อาจจะยื่นโอกาส หาทำมาให้ท่านได้มีอาชีพนะครับที่จะเติบโตต่อไปหรือใครที่มั่นคงอยู่แล้วในความสำเร็จก็ตามก็มีโอกาสสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆของการต่อยอดการขยับขยายนะครับให้สู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นไม่ว่าอะไรก็ตามในวันนี้ของชาววันจันทร์จะมีปัญหาเข้ามาจุกจิกก็ตามนะครับท่านก็สามารถที่จะคลี่คลายแก้ไขได้ตั้งแต่ดาบแรกได้ตั้งแต่ต้นๆเนิ่นๆนะครับและก็บริหารจัดการสู่ความเติบโตสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีพลังแห่งความรักพลังแห่งความอบอุ่นนะครับพลังแห่งความสามัคคีก็มาเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนสู่ความสำเร็จเติบโตได้ในทิศทางที่ดีในเรื่องของการเงินในวันนี้การเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องกับชาววันจันทร์แล้วก็อาจจะมีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยนะครับส่วนถ้าใครมีคู่รักคู่ครองอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นผู้ดึงดูดทางการเงินเข้ามาทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนเกื้อกูลเป็นพลังเสริมดวงให้ฝ่ายหนึ่งมีพลังในการดึงดูดเงิน เข้ามา อย่างสมดุลอย่างเหมาะสมนะครับ ส่วนในเรื่องรายจ่ายแม้ท่านจะเป็นผู้ที่อาจจะใช้จ่ายแบบจุกจิกอะไรก็ตามแต่วันนี้ท่านอาจจะมีการคำนึงถึงความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะจับจ่ายใช้สอยนั้น ถ้าใครมีคู่รักคู่ครองอะไรต่างๆการจะใช้จะจ่ายอะไรในวันนี้ก็จะมีการคุยปรึกษากันก่อนที่จะตัดสินใจอะไรใช้ออกไปนะครับก็เพื่อความเซฟเงินของท่านให้มีความรัดกุมปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ส่วนความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันจันทร์คนที่โสดนั้นก็มีทั้งมีโอกาสที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยนะครับในวันนี้บางทีก็มาจากเส้นสายการงานนะครับที่บางทีนั้นการทำงานได้พบได้สบตาไกล นะครับอาจจะเป็นลูกค้าลูกขายอะไรต่างๆนะครับที่เดินทางมาติดต่อธุระแล้วก็มีการพบสบตากันก็จะทำให้เกิดความพึงพอใจที่จะพัฒนาก่อตัวเป็นความรักต่อไปได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่เกิดความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับก็ยังอยู่กับความเป็นโสดต่อไปเช่นกันตัวอาจด้วยอาจจะเลือกเยอะเลือกยากนะครับหรืออาจจะมีภาระในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจที่มีปัญหาต้องแก้ไขต้องจัดการมากมายจึงไม่มีเวลาในเรื่องของการที่จะ มาดูแลความรักนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลนะครับให้มีความอบอุ่นมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีปัญหาเข้ามาบ้างนะครับหรืออาจจะมีภาระหน้าที่การงานที่ต้องจัดการต้องแก้ไขก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในการที่จะ ได้รับการเติมเต็มในความรักความสัมพันธ์ด้วยความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันสบตากันก็รู้สึกมีความอบอุ่นที่เป็นพลังเป็นกำลังใจเกื้อกูลเกื้อหนุนให้กันและกันนะครับ ภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันจันทร์ Temperance นะครับ การรักษาสมดุลในทิศทางที่ดีกับความสำเร็จนะครับที่เดินหน้ามั่นคงอย่างต่อเนื่องและก็สร้างโอกาสอะไรใหม่ๆของการเริ่มต้นที่มีคุณค่าที่จะไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับบางท่านในวันนี้ก็อาจจะมีโอกาส การเสี่ยงดวงทางการเงินนะครับที่อาจจะได้เงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆมาหรือไม่ก็อาจจะการเริ่มต้นจากโครงการอะไรใหม่ๆสำคัญที่มีผลประโยชน์ทางการเงินผลกำไรอะไรเข้ามามากมายนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์ 1 1 3 2 1 4นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสำเร็จมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ไพ่ใหญ่ขึ้นมานะครับ The Emperor ก็บ่งบอกถึงสภาวะของความมั่นคงนะครับความเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในวันนี้หรือข่าวอะไรดีๆเข้ามานะครับให้กับชาววันอังคารได้รับบางท่านมีโอกาสนะครับในการรับตำแหน่งอะไรใหม่ๆที่อาจจะอยู่ในต่างประเทศต่างแดนได้ด้วยนะครับหรือบางทีอาจจะมีการไปทำธุรกิจเริ่มต้นของการเริ่มธุรกิจกับชาวต่างชาติอะไรต่างๆที่จะไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่มั่นคงนะครับได้รับโอกาสดีๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นโอกาสดีๆงามๆเข้ามานะครับอาจจะได้รับเมตตา จากผู้หลักผู้ใหญ่ถึงเห็น ความสามารถนะครับในการที่จะเพิ่มระดับความเติบโตในระดับตำแหน่งในระดับเงินเดือนที่เติบโตมากยิ่งขึ้นก็เป็นโอกาสดีๆของการได้รับกับโอกาสใหม่ๆตำแหน่งใหม่ๆอะไรเข้ามานะครับหรือใครที่มีโอกาสนะครับในการที่จะสร้างธุรกิจของตัวเองเกิดขึ้นหรือมีงานทำนะครับสำหรับคนที่ว่างงานที่ไม่มีงานอาชีพก็มีโอกาสบางทีก็ได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุน ช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมมาสนับสนุนนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่ดีในเส้นทางการเงินในวันนี้ชาววันอังคารนะครับการเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องในความสำเร็จนะครับเส้นทางใหม่ๆของทางการเงินของบางท่านก็เข้ามาเติมเต็มนะครับสู่ความงอกงามต่อไปหรือวันนี้บางท่านก็จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาเติมเต็มในทางการเงินทางทรัพย์สินอะไรเข้ามานะครับที่ยื่นโอกาสดีๆมามอบให้ในวันนี้ที่อาจจะได้รับความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานหรือใครที่มีฐานะดีๆนะครับในวันนี้ทางการเงินของท่านอาจจะเอาไปจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นนะครับกับผู้ด้อยโอกาสอะไรต่างๆเป็นการสร้างบุญสร้างทานบารมีอะไรในวันนี้นะครับก็เป็นพลังที่ดีๆที่จะ สร้างบารมีของท่านให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่ง มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอังคารคนที่โสดนั้น โดยส่วนมากก็น่าจะเป็นคนที่นิ่งๆนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยกระตือรือร้นหรือใส่ใจในเรื่องของการที่จะหาความรักนะครับอาจจะเอาใจไปใฝ่ในเรื่องของการสร้างบุญสร้างทานบารมีช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นจิตอาสาอะไรต่างๆนะครับจึงอาจจะไม่ได้คำนึงถึงความรักของตัวเองก็อยู่แบบโสดๆต่อไปส่วนถ้าใครมีความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นในวันนี้นะครับอาจจะมีสถานการณ์ความผูกพันเข้ามาจะพบกับคนที่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มายื่นโอกาสดีๆให้เกิดความผูกพันขึ้นหรือมีโอกาสพบกับชาวต่างชาติได้ด้วยที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับในความรักความสัมพันธ์ที่ให้ไปกับที่ได้รับมานั้นก็รักษาความสมดุลในทิศทางที่ดีเป็นที่พึงพอใจซึ่งกันและกันนะครับดูแลเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีนะครับด้วยความอบอุ่น สร้างอะไรที่เป็นกิจกรรมใหม่ๆที่มีชีวิตชีวาเข้ามาดูแลทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็มีความมั่นคงงอกงามเติบโตต่อไปนะครับไปท้ายสำหรับในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับสถานการณ์ของการตัดสินใจนะครับหรือเลเวอร์บางทีวันนี้ชาววันอังคารจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในการตัดสินใจที่จะมีเข้ามานะครับในการที่จะเดินหน้าเติบโตต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของการเริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆวันนี้นะครับท่านก็จะตัดสินใจออกมาเลือกออกมาในทิศทางที่ดีนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร1466นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันในวันนี้นะครับพลังดวงของท่านไพ่ใหญ่เดอะเวอร์นะครับก็บ่งบอกถึงความสำเร็จความเติบโตขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับมีความกว้างขวางในการสำเร็จนั้น นะครับได้รับการส่งเสริมสนับสนุนที่ทำให้ท่านนั้นได้รับผลตอบแทนในทิศทางที่ดีที่จะมีเข้ามานะครับการคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามานั้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เหนือบ่ากว่าแรงสำหรับผู้อื่นก็ตามนะครับท่านก็สามารถที่จะจัดการนะครับแก้ไขปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยในทิศทางที่ดีการได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ไว้วางใจ นะครับก็ได้มีความเติบโตบางท่านมีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเลื่อนความเติบโตในระดับตำแหน่งในระดับเงินเดือนนะครับสู่ความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมหรือธุรกิจนะครับที่มีการขยายตัวกว้างขวางออกไปมากยิ่งขึ้นนะครับได้รับความนิยมได้รับการส่งเสริมสนับสนุนสู่การเติบโตไม่ว่าธุรกิจใดๆนะครับทางโลกสื่อสารโลกโซเชียลธุรกิจการตัวการท่องเที่ยวผลทางด้านเกษตรกรรมอะไรก็ตามนะครับที่มีความเติบโตได้รับการตอบรับกับผลตอบแทน หากผลประโยชน์ผลผลิตอะไรออกมานะครับก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่สร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับขยายตัวอย่างรวดเร็วในความเติบโตก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพุธกลางวันในวันนี้นะครับเงินก็หลั่งไหลเข้ามามากมายนะครับอย่างมั่นคงอย่างสม่ำเสมอด้วยความอุดมสมบูรณ์กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ เงินตราต่างประเทศตกดึงดูดเข้ามาวันนี้บางท่านก็จะมีโอกาสนะครับที่ได้เงินก้อนเงินมากมายเข้ามานะครับที่จะมายุติบัญชีอะไรบางอย่างลงนะครับที่มีการชำระมีการ จ่ายมาเป็นระยะระยะอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะปิดบัญชีนั้นลงได้สำเร็จเสร็จสิ้นก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับกับการเงินที่เข้ามาเติมเต็ม เรียกว่าในโลกทั้งใบนี้นะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวการเงินกวักเรียกเงินเข้ามาตั้งทางอากาศทางพื้นดินนะครับเข้ามาเติมเต็มในวันนี้สมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดี ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับ คนที่โสดแต่ว่ามีการเดินทางนะครับก็จะมีโอกาสความรักความสัมพันธ์เข้ามา ที่อาจจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นพบกับชาวต่างชาติที่เข้ามาสร้างความผูกพันได้ด้วยนะครับซึ่งความรักความสัมพันธ์นี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นไปสู่เป้าหมายความสำเร็จสมหวังในความรักความสัมพันธ์นะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะเกิดขึ้นของคนโสดที่จะมีความรักเข้ามานะครับส่วนบางคนหรือหลายๆคนนะครับก็ยังตั้งการตั้งกำแพงเอาไว้หรือใช้เวลากับการบริหารการงาน นะครับก็เลยไม่มีเวลาในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามา ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลนะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเติบโตมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับแม้จะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามก็ใช้เหตุใช้ผลใช้ความสุขุมเยือกเย็นนะครับ ก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้ปลอดภัยในทิศทางที่ดีแม้จะมีหน้าที่การงานมากมายก็ตามนะครับก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในการที่จะดูแลในการที่จะใส่ใจให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงควบคู่กันไปกับการดูแลการงานธุรกิจต่างๆนะครับก็มีความมั่นคงในความผูกพันบางคู่วันนี้นะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางไปท่องเที่ยวที่อาจจะเกิดขึ้น ที่อาจจะมีเป็นการกระชับความรักความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงเติบโต ต่อไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น ภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน อัศวินถือไม้เท้านะครับท่านมีพลังมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนในสถานการณ์ต่างๆในวันนี้นะครับที่จะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จรุ่งเรืองและก็ความสมหวังสมปรารถนาจะเข้ามาสร้างความมั่นคงรุ่งเรืองให้กับชาววันพุธกลางวันอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน 1421 1412นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสำเร็จมีความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ไพ่ใหญ่ The Devil และก็ The Lover นะครับสถานการณ์ของการตัดสินใจเลือกอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับเกี่ยวกับการงานธุรกิจของท่านนะครับบางท่านก็จะมีการตัดสินใจถ้ามีการทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจสว่างสว่างอยู่นะครับก็จะมีการตัดสินใจเลือกในการที่จะทำธุรกิจสีเทาๆอะไรเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นการสร้างโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือใครที่ทำธุรกิจสีเทาๆอยู่นะครับก็จะมีการตัดสินใจเลือกเพิ่มเติมนะครับหรืออาจจะมีการเปลี่ยน มาเป็นธุรกิจสีสว่างสว่างนะครับที่จะสร้างโอกาสของความเจริญเติบโตรุ่งเรือง ต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็เรียกว่าการทุ่มเทกับในสถานการณ์ต่างๆด้วยการใส่ใจนะครับก็ทำให้สู่เส้นทางของการโอกาสเริ่มต้นสิ่งดีๆที่จะเจริญงอกงามรุ่งเรือง ก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพุธกลางคืนนะครับการเงินของท่านก็เข้ามา หลายๆเส้นทางนะครับบางท่านไม่ได้มีเพียงเส้นทางเดียวทางการเงินมีตั้งแต่ตำแหน่งประจำจากธุรกิจนะครับธุรกิจก็จะมีหลายๆธุรกิจธุรกิจสว่างสว่างธุรกิจสีเทาๆนะครับหรือบางท่านมีโอกาสนะครับในการที่จะมีโครงการอะไรใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่มีเข้ามาให้เริ่มต้นกับมีการเงินผลประโยชน์เข้ามามากมายนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการเสี่ยงดวงในวันนี้นะครับจากวันพุธกลางคืนก็จะมีโอกาส ตั้งบางท่านนะครับ อาจจะเข้ามาพอชื่นอกชื่นใจหรือบางท่านนะครับโชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆก็แล้วแต่พื้นฐานดวงของแต่ละท่านนะครับที่จะได้รับลักษณะแบบไหนแต่ก็จะมีเข้ามาเติมเต็มต่างการเสี่ยงโชคลาภอะไรต่างๆในวันนี้นะครับบางท่านก็จะได้รับเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูจากเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆกับผู้ที่มาพึงพอใจหรือผู้ที่มาหลงเสน่ห์ได้ด้วยนะครับที่อาจจะเข้ามาแบบลับๆนะครับที่มอบเข้ามาให้ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้เส้นทางทางการเงินด้วยซ้ำว่าผู้ใดเป็นผู้ยื่นมาให้มอบมาให้นะครับ ส่วนการใช้จ่ายนะครับ บางท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยบางทีท่านอาจจะเป็นคนที่ใช้จ่ายแบบ ฟุ่มเฟือยแบบ ใช้เปย์ง่ายๆนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจของท่านในวันนี้ในการที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับว่าจะใช้จ่ายแบบใดให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดนะครับถ้าใช้จ่ายในสิ่งที่มีคุณค่าก็จะทำให้ท่านนั้นสร้างโอกาสของการเก็บออมรอมริบได้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าท่านยังตัดสินใจจะใช้จ่ายแบบสายเปย์นะครับสร้างความพึงพอใจกับตัวเองแล้วก็จ่ายออกไปง่ายๆก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆอันนี้ก็จะทำให้ท่านสิ้นเปลืองได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสดก็มีโอกาสนะครับในการที่จะเริ่มความรักความผูกพันขึ้นนะครับที่อาจจะเป็นรักดีๆที่จะพัฒนาเติบโตไปสู่ของการใช้ชีวิตคู่การแต่งงานในอนาคตได้เช่นกันนะครับส่วนบางคนก็พิจารณาดูด้วยนะครับซึ่งบางทีความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาเริ่มต้นนั้นก็จะเกี่ยวกับความรักที่เกี่ยวกับเสน่หาราคะอะไรก็ได้นะครับก็ให้พิจารณาเป็นรายๆไปนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลนะครับในวันนี้มีความมั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่องใส่ใจนะครับด้วยเสน่หาด้วยความคลั่งไคล้ดูแลเข้าหากันแล้วก็เติมเต็มอะไรที่มีความ มีคุณค่าซึ่งกันและกันอะไรที่ไม่เคยมอบให้บางทีก็นำมาเสริมมาเติมให้ในวันนี้นะครับเป็นของขวัญของกำนันนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับอะไรที่เป็นการกระทำที่ดีๆที่มีคุณค่าหรือในเรื่องของทรัพย์สินนะครับที่อาจจะมอบให้กับคู่รักคนรักเป็นการเติมเต็มความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน9เหรียญนะครับเส้นทางของความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนะครับเกิดจากความสำเร็จหรือจากการมีโชคมีลาภเข้ามาเติมเต็มก็ทำให้ท่านนั้นได้รับโอกาสดีๆสร้างความอุดมสมบูรณ์เติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีถ้าใครที่ก่อนหน้านี้อยู่ในสภาวะไม่เติมเต็มนะครับก็จะทำให้ท่านก้าวสู่ดินแดนของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูมั่งมีสีสุขเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน 15619 นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ไพ่ใหญ่เดอะสตาร์ขึ้นมานะครับก็ความสมหวังสมปรารถนาในความสำเร็จนะครับเข้ามาเติมเต็มสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็การรุกหน้าเกิดเดินหน้าเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีการเจรจาการคุยกันการปรึกษาอะไรในวันนี้นะครับก็สู่สภาพคล่องนะครับสำเร็จราบรื่นได้ในทิศทางที่ดีนะครับการที่จะปล่อยสินค้าอะไรต่างๆการที่จะพบปะผู้คนนะครับในการที่จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์อะไรต่างๆเข้ามาพัฒนาในเรื่องสายงานอาชีพของตัวเองนะครับก็ได้รับสิ่งดีๆวันนี้ที่จะนำมาสู่ความเติบโตเดินหน้ารุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับได้รับเกียรติได้รับศักดิ์ศรีนะครับได้รับชื่อเสียงในทิศทางที่ได้รับความนิยมเติบโตรุ่งเรืองก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับเงินที่รายได้รายรับเข้ามาเติมเต็มสู่ความ สมดุลสมบูรณ์นะครับวาจาเป็นทรัพย์การสื่อสารการเจรจาในวันนี้นะครับก็สู่สภาพคล่องได้ผลต่างผลเปอร์เซ็นต์ผลกำไรอะไรต่างๆลูกค้าลูกขายนะครับที่เข้ามาอุดหนุนในเชิงการค้าการพาณิชย์อะไรต่างๆนะครับที่ได้รับการเติมเต็มผลกำไรเข้ามามากมายโดยเฉพาะในวันนี้นะครับวาจาเป็นทรัพย์นะครับที่จะกวักเรียกเงินเข้ามาไม่ว่าเงินทางอากาศเงินทางภาคพื้นดินเงินในต่างถิ่นแดนไกลนะครับที่ถูกเรียกเข้ามาเติมเต็มสู่ความสมดุลรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นสร้างความมั่นคงทางการเงินอย่างต่อเนื่อง ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับคนที่โสดนั้นก็มีทั้งบางคนอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก็ยังอยู่ในช่วงของการดูแลกายใจของตัวเองนะครับอยากอยู่เงียบๆอยากอยู่ความเป็นส่วนตัวเพื่อปรับสมดุลสภาวะใจกายให้ความสมบูรณ์ต่อไปนะครับส่วนบางคน ก็จะมีโอกาสนะครับที่จะพบความรักความสัมพันธ์เข้ามาเติมเต็มได้ด้วยนะครับบางทีก็ต่างโลกสื่อสารนะครับหรือต่างเส้นสายการงานหรือการได้พบปะพูดคุยกับใครในวันนี้นะครับที่อาจจะสร้างความผูกพันเกิดขึ้นได้เช่นกันที่จะให้ก่อตัวแล้วก็เดินหน้าเติบโตในความสัมพันธ์ต่อไปส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลเติมเต็มนะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสมดุลมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่มองถึงอนาคตอย่างมั่นคงร่วมกันมีการคุยกันในความมั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับก็ได้รับการเติมเต็ม และก็สร้างความมั่นคงด้วยความสุขด้วยความ ปลอดภัยในความรักอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดี ใน ภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับ เด็กถือไม้เท้าการยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับเจริญงอกงามอย่างต่อเนื่องก็สร้างความพึงพอใจให้กับชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับกับความเติบโตความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดี 331711 นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับไพ่ใหญ่ขึ้นมาเดอะสตาร์นะครับก็บอกถึงความเติบโตได้รับชื่อเสียงได้รับความนิยมเติมเต็มสู่ความสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับกับการดูแลเอาใจใส่ของท่านที่มีความรักมีความพึงพอใจในการที่จะใส่ใจดูแลในการงานอาชีพธุรกิจของท่านนะครับมีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องอะไรที่ขาดสมดุลนะครับก็มีการใส่ใจในการที่จะเติมเต็มสร้างโอกาสของความสำเร็จรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็ได้รับความนิยมส่งเสริมสนับสนุนนะครับอย่างมีคุณค่านะครับเพิ่มพูนในเรื่องของมูลค่าผลประโยชน์ที่มีมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็สร้างความอุดมสมบูรณ์ก็ส่งผลให้การเงินของชาววันศุกร์นะครับที่หลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มอย่างต่อเนื่องนะครับยกระดับเส้นทางความร่ำรวยความมั่งมีสีสุขอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับคนที่โสดนั้นบางคนก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการยังเก็บตัวดูแลนะครับความ ปลอดภัยในกายใจของตัวเองซึ่งอาจจะเคยไม่สมหวังสมปรารถนาในเรื่องความรักมานะครับก็อยู่ในความเป็นส่วนตัวนะครับที่จะดูแลให้เกิดความสมดุลในกายใจของตัวเองที่จะเดินหน้าไปสู่ เส้นทางความรักต่อไปในอนาคตนะครับ ส่วนบางคนยังไม่เจอนะครับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์แต่ยังไม่พบก็หวังว่าเมื่อโอกาสข้างหน้าจะได้พบรักดีๆเข้ามาเติมเต็มนะครับ ส่วนบางคนก็ยังอยู่กับการดูแลนะครับพัฒนาการงานอาชีพการเงินอะไรของตัวเองให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับจึงอาจจะยังไม่มีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เข้ามาผูกพันให้เริ่มต้นส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับจะได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับเติมเต็มให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับแม้อะไรจะขาดสมดุลลงไปบ้างในความรักความสัมพันธ์ก็ใส่ใจในรายละเอียดนะครับในความรักความสัมพันธ์ที่จะเติมเต็มอะไรที่ขาดหายไปก็เข้ามาเติมเต็มสู่ความสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีและก็ดูแลด้วยความสุขด้วยความอบอุ่นนะครับด้วยความเสน่หาด้วยความหวานความโรแมนติกก็เดินหน้าอย่างมั่นคงนะครับพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้มั่นคงรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง ไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันศุกร์ Justice นะครับวันนี้อาจจะมีสถานการณ์อะไรที่เข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรให้กับชาววันศุกร์นะครับโอกาสของการเริ่มต้นกับโครงการอะไรใหม่ๆสำคัญสำคัญนะครับที่อาจจะมีเกี่ยวข้องกับการลงนามทำสัญญาอะไรเกิดขึ้นที่จะให้ชาววันศุกร์นั้นได้รับความเติบโตสมหวังสมปรารถนาอย่างคู่ควรต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์ 1217811 นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับในสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านที่ท่านมีความคิดที่หลากหลายนะครับคิดในแตกต่างคิดในมุมที่ ไม่เหมือนเดิมนะครับมองทิศทางอะไรใหม่ๆเข้ามาก็เป็นโอกาสของการที่จะสร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนากับชาววันเสาร์อย่างต่อเนื่องนะครับที่ทำให้ท่านมีหลากหลายนะครับในเส้นทางของความสำเร็จที่เข้ามาเติมเต็มก็สร้างความอุดมสมบูรณ์พลังแห่งความรักพลังแห่งความสามัคคีพลังแห่งความอบอุ่นนะครับก็มาเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนให้กับชาววันเสาร์นะครับสร้างโอกาสของความสำเร็จความเติบโตในทิศทางที่ดีที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามามากมายนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันเสาร์นะครับมีเงินเข้ามาเติมเต็มหลากหลายเส้นทางสร้างความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้เส้นทางการเงินนั้นมีความอุดมสมบูรณ์มีเพิ่มพูนทวีคูณใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับก็เป็นทั้งสองฝ่ายที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาหรือเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนดวงเสริมดวงซึ่งกันและกันในการที่จะดึงดูดเข้ามาหลายๆเส้นทางต่างการเงินนะครับก็เส้นทางของความร่ำรวย มั่งมีสีสุขนะครับเส้นทางของเศรษฐีเศรษฐีนีนะครับเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ของชาววันเสาร์ในวันนี้นะคนที่โสดก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของการแขวนความโสดไว้อย่างต่อเนื่องอย่างมีคุณค่านะครับแม้จะอยู่แบบโสดๆก็มีความสุขนะครับมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอนะครับไม่ได้มองในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่มีมันนั้นให้เป็นทุกข์นะครับก็อยู่ในสถานการณ์ของความสุขความสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่จะมีพบรักเกิดขึ้นได้สมความปรารถนากับการที่รอคอยรักที่มีคุณค่านะครับก็จะทำให้ท่านนั้นได้พบกับรักที่ดีๆเข้ามาพบสบตานะครับที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นให้เติบโตต่อไปอย่างมีคุณค่าสมหวังสมปรารถนาที่รอคอยต่อไปได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ได้รับการเติมเต็มกับความรู้สึกที่ดีๆนะครับที่สบตากันก็มีความอบอุ่นมองถึงคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างมั่นคงนะครับแม้จะมีอะไรเข้ามาเป็นพลังกดดันในความรักความสัมพันธ์ก็ตามก็มองโลกอย่างสดใสเข้าหากันนะครับก็ทำให้ สร้างความรักความผูกพันนั้นมั่นคงอย่างต่อเนื่องอย่างมีคุณค่านะครับ ภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันเสาร์เดอะมูนนะครับ พลังแห่งแรงดึงดูดที่ดีๆนะครับที่ชาววันเสาร์มีเข้ามานะครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะสร้างสถานการณ์ของความไม่แน่ใจหรือกังวลให้เกิดขึ้นกับชาววันเสาร์ก็ตามท่านก็จะมีพลังนะครับในการที่จะตื่นรู้ตื่นตัวในการที่จะคิดพิจารณาแก้ไขนะครับแล้วก็สามารถดึงดูดพลังดีๆเข้ามาเติมเต็มสู่ความคึกคักนะครับให้มีความรุ่งเรืองอย่างมีชีวิตชีวาเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ 129 218 นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ